ครับสวัสดีครับ หลังจากที่เราตัด กิ่งจากต้นแม่ที่เราตอนมานะครับ มี3,000นะครับ มีพันธุ์สุยมี่หงเป่าสือนะครับ กิมจูนะครับ นี่คือฝรั่ง เสริมรายได้ ในสวนทุเรียนนะครับ เห็นทุเรียนไหมครับ ปีหนึ่งกำลังโต นะครับ เราก็จะปลูกห่างจากร่องนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ห่างจากขอบ ร่องน้ำประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้อยู่ระหว่างกลางนะครับ เราจะปลูกแบบง่ายๆ เราตัดมาแล้ว เราลดขั้นตอนการทำงาน แทนที่เราจะไปใส่ถุงแล้วเลี้ยง เราปลูกเลยนะครับ เพราะเรามีของดีนะครับ RD 251เนี่ย ช่วยให้ เขาเรียกว่า ต้นไม้ทุกชนิดนะครับ ในการปลูกไม้ผลหรือไม้ ประดับต่างๆ ไม้ดอก นะครับ กุหลาบหรือว่า ไม้ พวกหมาก ไม้ล้อมอะไรต่างๆนะครับ ใช้ได้หมดเลยครับ ทุเรียนก็ใช้ได้ ฝรั่งเราจึงนำวิธีนี้มาใช้นะครับ เราจะใช้ประมาณ1 ซีซี นะครับต่อ1ต้นหลังจากปลูก รดน้ำนะครับ ทำให้ฝรั่งเราเคยทำมาแล้วครับ เราทำสำเร็จที่แปลงทดลอง300กว่าต้น เราทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้เราจะขยายแล้วครับ เราค่อยๆทยอย ตอน700 800 900 เพื่อขยายให้เต็มพื้นที่ ทั้ง22ไร่นี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว มาร์คปลูกตรงนี้เลยครับ ขุดนิดนึงเนาะ ไม่ต้องลึกนะครับ ลึกมากออกซิเจนไม่ค่อยพอ เราตีกว้างไว้เนาะเหมือนพรวนเขาเรียกว่ากันหญ้า เขามาแย่งอาหาร เราตีวงกว้างไว้ แบบนั้น นะครับ ในการปลูกทั่วๆไปจะต้องมีการใส่ปุ๋ยคอก ใส่ วัสดุนะครับ แต่เราจะปลูกแบบ เราใช้ ตัวช่วย RD 251นะครับ สนใจติดต่อนะครับ RD 251นะครับ ID Line R R เล็ก D เล็ก2551นะครับ สนใจมาพูดคุยกันนะครับ ขวดหนึ่งก็ใช้ได้500ต้น นะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ปลูก ฝรั่งปลูก อะไรทุเรียน ปลูกใหม่นะครับ ก็หยอดลงไป จะให้ทุก15วันนะครับ เราอย่าหมุนนะครับ หมุนรากตอนไม่ได้ เราต้องค่อยๆ นะครับ ค่อยๆเลี้ยง ค่อยๆระวังในการดึงพลาสติกออก นะครับ พอเราดึงออกเราก็ จริงๆแล้วต้องไปเลี้ยง ในถุงแล้วก็ ร่มลำไรเนสลี่นะครับแต่เรามีตัวช่วย และ ฤดูนี้เป็นฤดู ที่ฝนตกชุกความชื้นในบรรยากาศนะครับความชื้นสัมผัส ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเหมาะสมนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ รากนะสวยงาม นี่นะครับ รากแก่เป็นสีน้ำตาล นะเนี่ย รากสวย เราก็วาง ง่ายๆ นะ วางแล้วก็ เอาดินกลบ เราปลูกลึกเกินไปไม่ดี เพราะว่า อากาศจะไม่พอ แต่เราไม่ต้องปลูกถึงขนาดปลูกทุเรียนปลูกทุเรียนนี่ต้องวางเลยแล้วก็ดึง ดิน มากบให้เป็นหลังเต่า แต่เราปลูกฝรั่งเนี่ยปลูกแบบง่ายๆไม่ต้องลึกมากแต่ก็ไม่ตื้นมาก นี่นะครับ การปลูกฝรั่ง วิธี ที่ได้ผลแล้วก็สะดวกสบาย ตัดจากต้นแล้วก็ นำมาปลูกเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการปฏิบัติแบบนี้ ทั้งหมดเลย ที่มีรากฝรั่งออกมานะครับ รากที่ออกน้อยเราก็แช่น้ำแล้วก็ เลี้ยงไว้ให้เขาออกเยอะๆแล้วเราค่อยนำมาปลูกรากออกมาเยอะๆแบบนี้เราจัดการเลย ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เคล็ดลับนะครับในการปลูกต้นไม้ โอเคผสมเลยครับ เคล็ดลับในการปลูกต้นไม้ ผสมยังไงครับ
แล้วก็ น้ำ1 ขวดประมาณ500 ซีซีนะครับ ใส่ RD ไป100 ซีซีครับ
ฝาหนึ่งก็25 ซีซี
ครับ ฝาเขียว
สี่ฝา
สีฟ้าครับ
นี่นะครับง่ายมาก ง่ายจริงๆ นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ได้นะครับ อาจจะ รากเน่าหรือว่า ตั้งตัวได้ช้า ตัวนี้จะทำให้เกิดจุลินทรีย์หนาแน่นมากขึ้นและทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แล้วก็ย่อยสลายแตก ธาตุอาหารนะครับ สังเคราะห์ไนโตรเจนให้นะครับ แล้วก็ย่อยสลายฟอสเฟตแล้วก็โพแทสเซียม แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน แล้วก็จุลธาตุนะครับ
ครับจากนั้นเราก็บีบไปที่โคนนะครับ
บีบที่โคน
1 ซีซีครับ
บีบประมาณนี้แล้วก็รอบด้วยครับ รอบๆล่อเขาให้วิ่งออกมา ทำให้ดินมีชีวิตนะ แค่นี้เอง นะครับท่านผู้ชม RD 2551 ID Line R เล็ก D เล็ก หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้น้ำประมาณ 2-3 ลิตรนะครับ พอละในการปลูก เราให้น้ำทุกวันนะครับ นี่แหละโอเคเลย ให้มากระดับน้ำมากเกินไปนะครับ ต้นไม้ต้องการอากาศ 25% ต้องการน้ำ 25% นะครับ นอกนั้นเป็นดิน 45% นะครับ แล้วก็มีฮิวมัสละลายเป็นฮิวมิกประมาณ 5% นะครับ อันนี้ก็เราทิ้งไว้ปีหนึ่งหญ้าอะไรขึ้นหมดแล้วนะเป็นไงครับ เคยปลูกฝรั่งแบบนี้ไหม เคยเห็นที่ไหนไหม
ก็ไม่เคยนะครับ แต่ที่อื่นเขาจะมีการหลายอย่างเนาะการปลูกกลัวบางคนเขาก็กลัวไม่ติดมั่งกลัวตายมั่งอะไรบ้างเราก็จะมีส่วนประกอบหลายๆอย่างครับ
ก็ลองทำง่ายๆดู
ครับ
ชมแบบง่ายๆดู
ครับ
ว่ามันเป็นยังไง เรามาติดตามกันว่า15 วันก็รู้แล้วมั้ง
ครับ
ตายหรือเป็น <laughs> 15 วันคงรู้นะแล้วก็มีการบินโดรนด้วยไหมเนี่ย
มีครับ
บินโดรนผสมยังไง
ก็ RD 1 cc ต่อน้ำ1 ลิตรครับในการบินโดรน
เป็นโดสที่พอดีเลยเหรอ
ครับเป็นโน้ตที่ลงตัวครับ
อ๋อ นอกจากนั้นเรายังดูแลทุก15 วันในทุเรียนเนาะ
ครับหยอด
ใส่ยังไงในทุเรียนนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะหยอดโคนนะครับ
นี่
ก็จะหยอดต้นละ1 cc แล้วก็บีบรอบๆเหมือนกันครับขนาดนี้แล้วก็บีบรอบๆครับทำเหมือนกับที่เราปลูกฝรั่งเมื่อกี้นะครับ
ทำเหมือนกันเลย ทุก15 วันนะ
ครับ
เนี่ยทุเรียนก็ต้องมีการดูแลตัดแต่งบ้างนิดหน่อยนะครับกิ่งที่มีการแข่งขันก็ตัดเขาบ้างนะครับทำให้กิ่งหลักเนี่ยพุ่งเร็วนะครับ และนานๆไปกิ่งโน้มลงไปก็เขาก็จะกางเอง แต่เราก็มาดูว่าเขาเราสามารถที่จะให้เขาทำรูปทรงไปในขนานกับพื้นได้ไหม ถ้าทำได้เราก็ทำเหมือนไม้ดัดไม้ตกแต่งของท่านแหละครับทำเหมือนกันทุเรียนเหมือนกันเลยครับ เนี่ยกิ่งแบบนี้เรานานๆไปเขาก็จะโน้มลงไปเองด้วยน้ำหนัก นานๆไปก็โน้มลงไปนะครับ เล็กๆเราก็ยังไม่ต้องตัดมาก แต่เราก็ต้องตัดบ้าง โดยเฉพาะวัชพืชนะครับ เราก็ต้องตัดบ้างนะครับ กิ่งที่สู้เขาไม่ได้ เรามองกิ่งไหนสู้เขาไม่ได้นะครับ เราก็ตัดอันนี้สู้เขาไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆพัฒนาการ เน้นตรงนี้นะครับ เน้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ดูว่ากิ่งเขาสมบูรณ์ดีนะครับ นานๆไปเขาจะเอียงไปแบบนี้ กิ่งนี้สู้เขาไม่ได้ ตัดทิ้งครับ นี่แหละครับ ทุเรียนก็มีการตัดแต่งบ้าง โอเค พอเข้าใจเนาะ
ครับ
หลังจากนั้นเราจะวางสายน้ำเนาะ
ครับ
วางสายน้ำแล้วก็เอาหัวผีเสื้อมาใส่
เชือกมาใส่
เนาะ ต่อไปก็จะมีฝรั่งเป็นแถว ในร่องทุเรียนแปลงนี้ นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเคได้แล้ว ครับท่านผู้ชมครับ ในการทำสวนต้องใช้ความพยายาม ความอดทน ถ้าเราไม่พยายาม สวนก็จะไม่สำเร็จได้นะครับ ต้อง มีความพยายามทำให้ สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นหรือดินมีชีวิต ตากล้องส่องเลยครับ สารสีเขียว สารสีเขียว เขาสังเคราะห์แสง ตัวเขา ก็เหมือนปุ๋ยที่สด เขาตึง ไนโตรเจนทำให้ใบเขียว นี่แหละครับที่เรียกว่าดินมีชีวิตเนี่ย ช่างเชิด
ครับ
สังเกต
รอบๆโคน
พอเราหยอดปั๊บเนี่ยสังเกตดู เขียวเลยนะ
ครับ
หญ้าขึ้น เนี่ยเราต้องการให้หญ้าขึ้น ถ้าหญ้าไม่ขึ้นแย่ เห็นไหมเขียวๆนี่เขาเรียกดินมีชีวิต
ครับ
ดินพวกนี้เขาเรียกฟอสฟอรัสเนี่ย ลึกๆลงไปแน่นๆเขาเรียกโพแทสเซียม RD ก็จะไป แตกตัว ฟอสฟอรัสออกมาฟอสฟอรัสเยอะ ใบก็จะเหลือง
อืม
ไนโตรเจนมีเจือเข้าไปใบก็จะเขียว แต่ฟอสฟอรัสทำให้เกิด ลูกดก โพแทสเซียมทำให้ เนื้อแน่นหวาน ประมาณนี้นอกนั้นก็ จุลธาตุ ธาตุอาหารรอง โอเคครับสวัสดีครับ